อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้เนี่ย มารื้อตัว ปืนยิงตะปูของผมนะฮะ ที่ผมใช้เป็นประจำวันนี้ มาสองสามวันก่อนอยู่ดีๆก็ยิงไม่ออกนะฮะ เป็นเพราะอะไรเนี่ยมารื้อกัน ซ่อมให้ดูนะครับ ซ่อมซ่อมเองเลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้มาสั่งจากเมืองจีนนะครับ คืออาการที่มันเป็นเนี่ยคือ แรกๆเนี่ยยิงไม่ออกฮะ ผมสงสัยว่าทำไมยิงไม่ออกปรากฏว่าถอดตัวนี้ออกปุ๊บเนี่ย ลูกตะปูเนี่ยมันไปค้างอยู่ในในรังเพลิงตัวนี้ลูกตะปู ทำให้เวลายิงมาปั๊บเนี่ยแกนเหล็ก อ่าแกนเหล็กข้างในเนี่ย มันจะมีตะแกนเหล็กในการยิง เหมือนเราตอกตะปูพุ่งออกมาแล้วก็ตอกตะปูเข้าไป มันหักนะฮะ ตอนนี้แกนเหล็กไม่รู้หายไปไหนละเดี๋ยวต้องหาก่อนนะครับ เรามาแกะแล้วก็ถอดอะไหล่ไป ไปถามซื้อที่ร้านที่จีนดูนะว่าเขาจะมีขายหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่เคยแกะนะครับเพิ่งได้ ได้มาก็ใช้งานตลอดเลยก็ไม่ได้แกะเลย มาชำแหละให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ในแทสในแทสครับ ก็ใช้เป็นหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมในการแกะนะ หนึ่งตัว
ตัวตัวที่สี่ตัว ตัวที่สี่ตัว
มันจะเป็นเหมือนแรงดันลมนะ ตัวนี้เป็นหม้อหม้อลม อ่าตัวนี้ผมเจอแล้วที่มันแกนที่มันหักนะเห็นไหมฮะ ตัวนี้จะเป็นแกนในการยิงตะปูนะครับ หักไปเดี๋ยว ใช้วิธีมันเป็นเหล็กนะเดี๋ยว ใช้วิธีเชื่อมเอาน่าจะได้นะซ่อม เจียเจียนิดนึงแล้วก็เชื่อมแต้มให้มันแน่นๆนะฮะ อืม อ่าดี อ่านี่ตัวมันนะครับที่มันน่าตัวนี้น่าจะเป็นปั๊มลม แล้วก็มีโซ่ในการ ดึง ตัวนี้เป็นตัวมอเตอร์นะครับ มันจะมีแคปชั่นให้ระวังอะไรสักอย่างเดี๋ยวต้องแปลกันนะฮะ เป็นภาษาจีนนะครับ เป็นคำเตือนนะอย่าพยายามเจาะหรือตัด หากมีแก๊สแรงดันสูง อาจเกิดให้บาดเจ็บได้ ต้องปล่อย แรงดันออกก่อนการซ่อมแซมนะครับ ข้อมูลนี้ใช้ให้เฉพาะผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะ ก็คือเราต้องปล่อยแรงดันลมออกก่อน ถึงจะซ่อมได้นะครับ มันจะมีแรงดันลมอยู่ข้างใน แล้วที่ปล่อยปล่อยยังไงเอ่ย หมุนตรงนี้ออกแล้วปล่อยแก๊สตรงนี้นะครับเอ้ยปล่อยลมออก มีลมอยู่ นี่ ปล่อยลมออกนะครับ นี่ครับเราเจอตัวปัญหานะครับแกนตัวนี้มันหักนะฮะ นี่นะครับแกนตัวนี้มันหักนะ ก็ไม่มีแรงไม่มี เหมือนค้อนตอกนะตัวนี้ก็จะไปตอกตะปูนะครับ เนี่ยแกนตัวนี้มันหักไป เดี๋ยวเราก็ทำการ เชื่อม เชื่อมแล้วก็เจียดีๆ ก็น่าจะได้นะ แต่เอาตัวนี้ออกยังไงเอ่ย ต้องหมุนลมออกก่อนมั้งนะ ดึงไม่ออกนะครับ <laughs> อืมมันมีแรงแรงดันลม อืม แรงดันลม เหมือนตัวนี้เป็นเป็นแรงดันลม ในการอัดเข้าไปนะครับ ปึ๊บอัดเข้าไปนิดนึง เมื่อกี้ผมปล่อยออกแล้วนะครับถ้าไม่ปล่อยออกมันคงจะดันออกมาแรงนะครับ แต่ต้องดู เดี๋ยวต้องดูในคู่มือ หรือถามร้านเขาว่าต้องอัดลมเข้าไปกี่เท่าไหร่นะครับ กี่ปอนด์กี่เท่าไหร่นะฮะ จะสอบถามร้านเขาอีกทีหนึ่ง แต่นี้เดี๋ยวเรามาเชื่อม ก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ได้ เอาไปเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า จะได้ก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่สวยครับ แต่ว่าเน้นแข็งแรงไว้ก่อน แล้วก็แต่เจีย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 นะ ให้มันตรงๆนะครับ ดำๆเนี่ยมันเป็นคราบเฉยๆนะ แต่ ผมใช้วิธีเจีย ร่องเป็นตัว วี นะครับ แล้วก็เชื่อมเข้าไปครับ เพื่อความแข็งแรงนะ ทั้ง ทั้งสองด้านเลย รอบๆเลย ก็น่าจะแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวก็ใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ ก็ ก็ทดสอบใช้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า แล้วมันต้องได้อัดลมตรงนี้เข้าหรือเปล่าครับ แต่อะไรเนี่ยผมถามร้านนะ กำลังถามร้านอยู่แล้วว่าเขามีอะไร ให้หรือเปล่านะ เพราะหาตามลิงก์นะมันไม่มีนะครับ มันมีขายแต่เป็นชุดแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวประกอบเข้าคืนแบบเดิมนะครับ ตัวนี้ก็หมุนเข้าไปเหมือนเดิมครับ เมื่อกี้เราหมุนออกมา เสียบเข้าไปเหมือนเดิมครับ ใช้แรงหน่อย เป็นแรงดันลม นะครับ อืม ประมาณนี้ครับ เพราะ อ่า ตอนนี้แกนในการยิงตะปูโผล่มาแล้วครับ อ่ะ ก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ อ่า มันอยู่แบบไหนเอ่ย อ่ะเดี๋ยวนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่แบตแล้วก็ไปลดทดสอบยิงกันดูนะว่า มันทำงานหรือเปล่านะครับ แรงดันลม แล้วเราต้องได้เติมลมเข้าไปหรือเปล่านะเติมกี่ปอนด์นะ เดี๋ยวต้องสอบถามร้านอีกทีหนึ่งนะครับ เปิดครับ เพื่อความปลอดภัยก็ อย่าลืมสวมแว่นนะครับ ทดสอบ อ่ะตอนนี้ทดสอบยิงดูนะครับ เหมือนว่า แรงดันลมจะไม่พอนะครับ มันตัวนี้มันออกมาได้นิดเดียว เห็นไหมครับ เนี่ย คือถ้าทางค่าที่โรงงานเขาอัดมา ผมสอบถามเขาแล้วประมาณเจ็ด เจ็ดบาร์นะครับ ก็คือที่เขาเขียนกำกับไว้คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ เค พี เอ นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ เค พี เอ อ่า ที่ทางโรงงานเขาเคลมเอ้ย เจ็ดร้อยนะ ไม่ใช่ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย เค พี เอ นะครับ ถ้าแปลงเป็นบาร์ก็จะเป็น เจ็ด บาร์นะครับ เจ็ด บาร์ในการอัดลมเข้าไป เราก็มาอัดลมตรงนี้ให้เป็นเด็ด เจ็ด บาร์ก็พอแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเปิดเครื่องเลยนะครับ อัดลมเข้าไป เจ็ด บาร์นะ <laughs> เหมือนว่า อันนี้ไม่มีแรงแล้วเลย แบตหมดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมเช็คกันนะ ไม่ได้ ไม่ได้ชาร์จนาน ตัวแบตเนี่ย เหลือกี่เปอร์เซ็นต์เลย แบต แบตน่าจะหมดนะครับ แบตตัวตัวนี้นะครับ เอาหน้าจอไม่ขึ้นเลย สงสัยผมเปิดเปิดออนทิ้งไว้นะครับ ก็แบต ทำให้แบต ตัวนี้หมดครับ ปกติมันจะมี แอล อี ดี ขึ้นตรงนี้นะครับ ว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ แบตหมดซะแล้ว เดี๋ยวไปชาร์จก่อนนะครับ การเติม ลมไปแล้วนะครับ เจ็ดบาร์ ก็รีบด่วนหน่อยนึง ก็ทำการทดสอบใส่แบตเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ ตัวปลอก กระสุนปืนครับ จ้ามแล้วก็ยิงครับ อ่า ใช้งานได้แล้วครับ เป็นการจบสิ้นในการซ่อม ตัวแกนหักนะฮะ ก็ เป็นวิทยาทานแก่เพื่อนๆนะของใคร แกนหักก็ทำการถอดมาเชื่อมแล้วก็ ขันเข้าไปเหมือนเดิมครับ ก็เติมลมเข้าไปก็ จบสิ้นแล้วครับ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าครับ ถ้าสั่งที่จีนก็จะนานหน่อยนึง แต่ไม่แน่ใจตัวนี้ เมื่อกี้ผมดึงลมออกเนี่ย มันมี เล็ดลอดออกมาบ้าง ไม่รู้ว่าจะเหลือเจ็ดบาร์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองจิ้มดูอีกทีนะครับ ปิดก่อน เหลือ ประมาณ หกจุดแปด บาร์ หกจุดเก้า บาร์ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เจ็ด บาร์ ออกได้ไวหน่อย เดี๋ยวเติมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวตอนนี้มีชาร์จได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ ลมมันจะออก อ่ะ เปิดเข้าเปิดออก ตอนนี้เหลือ เหลือสามบาร์เอง เห็นไหมฮะ ก็พยายามรีบๆเอาออกแล้วกัน หยุด stop โอ้ จะเหลือกี่บาร์เนี่ย ออกช้านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองยิงก่อนแล้วกัน จะได้หรือเปล่า อ๋อ ไม่ค่อยแรงเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ลมมันออกเยอะ ก็เมื่อกี้เสียงจะแน่นกว่านี้นะครับ เติมลมเข้าไปใหม่ <laughs> น่ะเห็นไหมเหลือสามบาร์เลย อ่ะอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามันแรงก็โอเคแล้วนะครับ เบาอยู่นะครับ เบา ก็เดี๋ยวเราพยายามเติมให้ได้เจ็ดบาร์แล้วกัน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ